สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเพื่อนของเราค่ะ ผู้ที่ มีบุญสัมพันธ์กับไม้แย้กระถางนี้นะคะ กระถางนี้กิกกี้ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือแม้แต่หน่อนะคะ ซึ่งต้นนี้จากลักษณะนะคะ ความพิเศษความสมบูรณ์เนี่ยเป็นพญาไม้แย่ๆได้เลยนะคะ มีลักษณะครบถ้วนทุกประการนะคะ ซึ่งการดูแลเนี่ยกิกกี้ก็ดูแลอย่างดีเลยค่ะ มีการปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องการปลูกการลงกระถางนะคะ กิกกี้ก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจมากๆเลยค่ะ อย่างดินปลูกเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ดินทราย ดินร่วนแล้วก็แกลบนะคะ และที่สำคัญต้นนี้ดอกเยอะมากค่ะ วันนี้เพื่อนของเรานะคะ คุณส้มซึ่งอยู่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นเจ้าของต้นนี้กิกกี้จะส่งให้